สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mix Toy วันนี้จะมารีวิว Ichiban Kuji Sofvics Kamen Rider Zero-One เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ Ichiban Kuji นะครับจะเป็นงานจับฉลากของทางญี่ปุ่น จะมีชื่อเฉพาะแยกย่อยออกไปนะครับโดยงานนี้จะใช้ชื่อว่า Sofvics ครับ เจ้า Zero-One นะครับสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองฮะแต่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับ เลยได้มีการแถมตัวช่วยยืนมาภายในกล่องครับ ในส่วนหัวทำออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับ มีการใส่รายละเอียดในส่วนของดวงตาด้วยครับไม่ใช่เป็นพัดใสทื่อๆมาอย่างเดียว ติดอยู่อย่างเดียวเลยครับ ของผมมีตำหนิอยู่ที่ตรงเขาครับ ในส่วนของเข็มขัด ใส่รายละเอียดมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ มาดูในส่วนของรองเท้ากันครับ เจ้า Zero-One จะขยับได้แค่ที่ข้อเท้าจุดเดียวนะครับ รายละเอียดกางเกงนะครับทำออกมาดีเลยทีเดียวครับ มีการเล่นสีในส่วนเงาส่วนด้านด้วยครับ ไม่ใช่เป็นพื้นผิวเรียบๆไปอย่างเดียว วัสดุจะทำมาจากยางตันครับ ตามข้อพับต่างๆนะครับ มีการลงรายละเอียดให้เหมือนรอยยับของชุดผ้าด้วยครับ ความสูงจะอยู่ที่ 30 เซนหรือสเกล 1:6 นะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบจับหรือขยับท่าทาง งาน Sofvics ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยครับ ทั้งขนาดใหญ่รายละเอียดดีแถมราคาเป็นมิตรอีกต่างหากครับ เป็นรองอยู่ก็แค่พวกงานชุดผ้าแค่นั้นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้า Ichiban Kuji Sofvics Kamen Rider Zero-One เพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับ ชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามได้ที่ช่อง Mix Toy นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ